แมมมอส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แมมมอสยาเมียยาเมีย
เออยาเมียว่ะ
ไหนไหน
สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ไหน
สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ไหนอยู่ไหน
อ้า
ตายเลย
มันจะเอากูแล้ว อ้ายออกไม่ได้เฮียอ้าวอ้าวเฮียแรงจัด แรงแรงจริงแรงจริง
แรงจริง
ช่วยด้วย
แรงมาก
กูชอบมาก
พอกูเห็น
ยังไม่ จะไปล่าแมมอสเจอยุงกัดตาย กูชอบ เอ็ดแม่โปรเจกต์อย่างใหญ่เฮียตายเพราะยุง
พี่บอลขอติดเล่นเนี่ยพี่อย่างเงี้ยแหละ
อืม
เฮ้ยทำไมมันหลับนานจังวะทำไมมันจอมืดอ่ะ
เอา
อ๋อ good morning ว่ะไปพร้อมทุกคน เดี๋ยวกูแบก
เอ่อเอาเอาส่วนผสมไอหมอเอาส่วนผสมทับวาร์ปไปแล้วใช่ปะ
ครับพี่
เดี๋ยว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 
เฮ้ยพี่พี่หมอพี่หมอพี่ปักพี่ปักพี่เส้นตกตกตกน้ำไปดิ
อย่าอย่าอย่า
ได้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 
ไอ้ปลาไหลกัด
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนโดนเรือ
เฮ้ยอย่าตีเรือฮัลโหล
ตัวไม่อยู่กับกู
เดี๋ยวพี่ขาดหนึ่งขาดหนึ่ง
ใครเฮ้ยใครตกเรือ
ฟอกัน
ผมผม
ฟอกันเตอร์ ไว้น้ำตามมา
เรือพี่ทำมายังไงวะทำไมมันช้าจังวะพี่
มึงไม่ใช่เรือเรือ banana boat ไม่ใช่สปีดโบ๊ทไอเวน
เดี๋ยวเช็ค เอ้ย มึงเช็คมอเตอร์ดิเห็นเชฟ
เนี่ยมอเตอร์นั่งอยู่เนี่ยพี่มอเตอร์เนี่ย
มึง ผลักมันลงไปดิผลักมันลงไปดิ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูบอกว่าจ่ายก็แพงยังมา
โอ้เรือนี้เก็บของได้เยอะว่ะ
อย่าพัก เฮ้ยถ้าตกถ้าตกน้ำไปตอนนี้นี้บอลจะขึ้นทันไหม
ก็ ก็พี่พี่แบงค์คงไม่หยุดเรือ
ก็ไม่อยู่
เช็คแมง
มึงอยากแกล้งกูนะถ้ากูตกเรือกูโกรธไอ้สัสกูลบเกมทิ้งเลย
เช็งเม้งอ่ะกูบอกเลยถ้าตกเรือ มึงไปหามึงไปล่าหมูป่าล่ากวางอะไรอยู่บ้านสิมึงตามมาทำไมบีแซด
อ่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ตัวตัวคอพี่เป็นแค่ support พี่
โอ้โหเย็ดแค่ เออต่อยเพื่อนมันจะฝึก
เบื่อ
skill นะต่อยไปเรื่อยมันจะได้อันอาร์ม skill
อ่าใช่เมื่อกี้ผมเห็นละไม่ขึ้นอะไรมาไม่รู้
ใช่ ใช่
งั้นปล่อยต่ำๆหน่อย
ไอ้เหี้ยฝากต่อยบีแซดเลยดิฝากต่อยบีแซดเลยไอ้สัตว์เมื่อคืนทำกูร้อนอ่ะ
เนี่ยลุมต่อยลุมต่อยกันอยู่เนี่ยลุมต่อยกันอยู่
เออต่อยบีแซดหน่อยเหี้ยเมื่อคืนทำกูร้อน
มันมัน มัน มันน่าจะต่อยเพื่อนแล้วเลือดลดนะจะได้มันกว่านี้
มันเปิดโหมดได้ให้
กด Tab ดิกด Tab แล้วก็เปิดดาบ
กดกดแท็บมันมีรูปดาบอะรูปดาบสองอันอะ
อย่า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 กูโดดลงนะ
ไม่แต่ฝั่งตรงข้ามต้องเปิดด้วย
ไอ้เหี้ยตอนนี้พี่แบงค์พากูไปไหนวะเนี่ยเฮ้ย
แต่ตีบอสเนี่ย
อยากไปตีอย่างอื่นอ่ะ
ดีอะไร
ถามพี่แบงค์พี่แบงค์น่าจะรู้ดีเรื่องเนี้ยกูไม่ค่อยถนัด
ไปไปถึงไปถึงไปถึงถ้าเทียบท่าแล้วเดี๋ยวสร้างสร้างสร้างที่อยู่ก่อนนะ
ผมพวก กูยังไม่รู้เลยว่าพี่แบงค์พากูไปไหนไอ้เหี้ยคือมึงถามคนขับเรือก่อนไหมว่าแกรู้หรือเปล่าว่าแกพาเราไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์
อ่าฮะ มึงโง่ปะเนี่ย
กดตัวเอ็มดิ
เออมันใกล้ถึงแล้วเนี่ย
มึงลงไปสิ มึงลงไปสิไป
เดี๋ยวเดี๋ยวไปฉี่ก่อนไปห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมา
แม่ กูนั่งเรือมาห้านาทีแล้วเฮ้ย
มันไกล
อุ้ยอุ้ยขึ้น
โคตรไก่ไอ้เหี้ยมึงดูแบบดิกดตัวเอ็มเนี่ย
ขึ้นสูง ใครยิงธนูเล่นไว้สัตว์
ถ้าตัวอะไรเรืองแสงอยู่โผล่มาในน้ำนี่ตัวใครตัวมันนะ
อ่าเนี่ยดูเด็ก
เออนั่นแหละผมก็โดดโดดก่อนคนแรกอะพี่ให้มันแทะเรือไปก่อน
กูเริ่มไม่ไหวละเดี๋ยวคราวหน้า
อะอะไอเจ้าสมุทรเหรอ
เออเฮ้ย
จริงๆเราจริง
อ๋อ
ชนชน
พี่
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
พี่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 
พี่แบงค์
เออ
มันไม่เห็นไง
อ่า
หายแล้วขับเรือ
พี่พี่บอลบางอ่ะพี่บอล
โอ้ย
เจ้าเจ้าสมุทร
กูบางกูนั่งอยู่
บอกจะมายืนบังเออ
เฮ้ย
เค็มยิบหายได้กลิ่นทะเลเฮียเค็ม
ไข่วีเซ่แหละ
กูเห็นอะไรอ่ะ
บนเกาะเห็นไหม มันเป็นเหมือนแบบที่ตั้งอะไรสักอย่างอ่ะ
ก้อนหินใหญ่ๆนะ
ไม่ใช่พี่ เนี่ย
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ Plains คืออะไรอ่ะชื่อเกาะอ่ะ
เออ ชื่อดินแดนใหม่
ชื่อเกาะ เฮ้ยเหี้ย
Plains
อู้ตัวอะไรอ่ะ
แมมมอส
แมมมอส
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แมมมอสยาเมียยาเมีย
เออยาเมียว่ะ
ไหนไหน
สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ไหน
สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ไหนอยู่ไหน
แป๊บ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 ให้
ไหนตัวไหนอ่ะ
ปังครับ
กูให้กูเทียบท่าก่อนให้กูเทียบท่าก่อนใจเย็นๆ
ปังครับ
แป๊บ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 หาหาที่ save ก่อนเราต้องทำที่ save ก่อนพี่ชาย
ไอ้เหี้ย
พี่ว่าโดนไปเลยโดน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 ไหมเนี่ย
มึงต้องเอาเบี้ยลงไปก่อนแล้วขุนอย่างกลัวลงทีหลัง กูเบื่อว่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อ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 ยต่อต่อยต่อต่อย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยตาย
พี่ต่อต่อต่อย
ต่อต่อพี่เรา
ทีเดียวตายเลย
ใช่เหรอ
จริงเหรอ
เออทีเดียวตายอย่าลงมาตายทันที
ไป ไป
มึงได้กดบล็อกปะ
แม่ขึ้นมาขึ้นมากดอีกดอี อ้า
ทีเดียวตายเลย
มันจะเอากูแล้ว อ้ายออกไม่ได้เฮียอ้าวอ้าวเฮียแรงจัด แรงแรงจริงแรงจริง
แรงจริง
ช่วยด้วย
แรงมาก
ช่วยด้วย ไอ้เฮียแรงจัดอ่ะ
เฮ้ย จะตายแล้วจะตายผม
บล็อกได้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 
ผมยิงอยู่
มาโอ้โหเฮียเอ้ยออกเรือมันเกยตื้นพี่ชาย อ้า เออเรือพังเรือพัง
เหี้ยแรงจริง
ผมฆ่ามันก่อน
ไม่มีอาวุธอะตอนเนี้ย โอ้
ยิงยิงมาหน่อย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 
เฮ้ยบอกไอเออกูซ่อมเรืออยู่
มีอาวุธ โอ้กูโซ่คิวอะกูคิวแล้วหนึ่งตัว
โอ้ตาย
กูคิวแล้วหนึ่งตัว
โอ้ตาย
พี่แบงค์เดี๋ยวมาจัดการเอง mosquito อะมันคือยุงเว้ย เอาแล้วกูชุบชีวิตได้ไหมเนี่ย
ทิ้งยุงออกจากเรือทีครับ
โอ้โห
นี่ เหลือเหลือพี่แค่กับกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตายได้
เหลือเหลือกูคนเดียวเลยสินะ
ไอ้เหี้ยหมอ
ไอ้เหี้ยยุงหมอต้องสร้างวาร์ปว่ะ
ได้พี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้เหี้ยบอลมึงยิงให้ตายดิเดี๋ยวกูบล็อกให้เดี๋ยวกูบล็อกให้มึงยิง
ธนูธนูหมด
มึงยิงให้ตายเร็ว
ไอ้เหี้ยของหายหมดตัวเลย
ธนูพัง
ๆกูให้ไป ผมให้ไปเกือบร้อยดอกไอ้เหี้ย
พร้อม
อืมขวางทางกูอีก
เหี้ยเดี๋ยวกูบล็อกเองเดี๋ยวกูรอให้ไหมมึงจัดการมัน
เศร้าเลยว่ะไอ้สัตว์เอ้
ไอ้เหี้ยแรงจริง
ย
พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์เราเราเรารีบนั่งเรือไปเอาไปเอาศพอ่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้ตายแน่นอน ยาเมียสักฝุ่นไหมล่ะมึงไอ้สัตว์สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
ไหน ไหนอยู่ไหน
สักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหมสักฝุ่นไหม
โอ้
สักฝุ่นไหม
สักฝุ่นไหม
ไอ้สัตว์ฝุ่นฟุ้งเลยเฮีย
เหี้ยแต่ยุงมันโหดโหดมาก
คือกู
กัดกัดทีเดียว เลือดเหลืออยู่สิบสี่อ่ะ
ผมตายอ่ะผมตายทันทีอ่ะ
มีใบ พกใบก้อน
เขาบอก เขาบอกว่าแก๊งอาเธอร์ก็ตายเพราะยุงเหมือนกัน
อ่า
นะฮะ ไม่ต่างไม่ต่างจากเรา
และเราอยู่กันครบยังเฮ้ยขาดใครไปคนนึงไว้หมออะ
อยู่นี่อยู่บนเรือเนี่ย
หยิบเหยียบจับเสาด้วยกันอยู่
ไหนวะ
เป็นแจ็คโรสอยู่
อืม
ซ้อนซ้อนไอเทฟอยู่
อ่า
โอ้ไอสัตว์และเรือแม่งอย่างกังเลยเฮีย
คือเมื่อกี้เมื่อกี้ได้บอลมันยิงตายผมก็สร้าง warp ให้พี่ได้แล้วพี่แบงค์
เออธนู
พี่คิดดู
บอลยิงไม่เป็นเนี่ย
กูอะพังพอดี
แม่งอย่างเหี้ยเลย
ธนูกูพังพอดีเพื่อน
อืม
คือคือ
แล้วถ้าพี่ทำที่อะไรธนูพัง
คือไอ้เทปก็ยิงล่วงนะแต่ไอ้บอลยิงไม่ได้อะ
โอ้ยพี่พี่พี่บอลบอลซัดระยะใกล้เลยล่วงเลยมันอ่ะ
ไม่ผมยิงไปแล้วตัวหนึ่งแล้วแล้วก็มันเหลืออีกมันเหลืออีกสองตัวแล้วผมยิงเจ็บไปตัวหนึ่ง
โอ้ เลือดยุงยังติดขวานกูอยู่เลยเมื่อกี้มึงลองไปดู
<laughs>
แคมป์ไว้ขนาดนี้
รอดีก็คนคนเดินเขายิงเขาแทงไง
อืม
ฟังกูนะไอ้เหี้ยตัวเนี้ยมันหลบไม่ยากมึงกดคลิก
นี่วิ่งหนี
อืม
คลิกขวาใช่ไหมมึงคลิกขวาแล้ว spacebar แล้วเลือกทิศทางมันก็กระโดดหลบแล้ว
อืม
ใช่ครับพี่โดดโดดหลบอย่างเดียวไงไม่ทำ
อืม
damage เลยไง
มึงใจเย็นๆมันจะมีจังหวะอยู่มันจะมีจังหวะ
<laughs> หลบทั้งปีหลบจน stamina หมดไอเวน
อืมถ้าเจ้าสมุทรมาก็เชงเม้งไอ้สัตว์
<laughs>
ตรุษจีนไอ้สัตว์ <laughs> ได้เจออากงแน่นอนไอ้สัตว์
ตุ๊จีนอืม
กูชอบมาก
พอกูเห็น
ยังไม่ จะไปล่าแมมอสเจอยุงกัดตาย กูชอบ เอ็ดแม่โปรเจกต์อย่างใหญ่เฮียตายเพราะยุง
พอมึงเล่นอย่างเงี้ยแล้วกูนึกถึงแบ็คที่เสิร์ฟไว้
ชอบมากเลยเฮ้ยล่าแมมอสไอสัตว์เจอยุงกัดตายโหง
คนเรามันต้องคิดอะไรให้มันใหญ่ไว้ก่อนพี่
เออก็เห็น
ใช่ใช่
อืม
ช้างไงเราอยากบวกไงเราไม่เคยเจอ
ใช่ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่
เป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอะ
อะไรอะ
อืมวางหมอตาย
เฮ้ยอะไรเรื่องแสงวะพี่
อ๋อหินโสโครกโอ้ตกใจหมด
เพราะปาก
โอ้เออใช่ผมเห็นผมก็ตกใจเหมือนกันเรื่องแสงเรื่องแสง
เอ้ย
ไม่มันมันมันจะมีเลือดมาเลยมันจะมีเลือดมันจะมีเลือด
โอเค
ไปแล้วแถบแถบพีแถบพี่นำมาก่อนอะ ยาว
อืม
<laughs> ยุงกัดไอ้เหี้ยอยากา
เฮ้ย
สักฝุ่นไหมไอ้สัตว์ยุงดอกเดียว
จับฝุ่นไอ้เหี้ยเอางี้เอางี้เอางี้แผนแผนเราเป็นงี้แผนเราเป็นอย่างงี้
ฮะ เป็นยังไง
อ่า ผมกดบัฟ
พี่บอลลากลากลากมันออกไป
ผมกดบัฟกวางให้พี่บอลวิ่งลากมันออกไป
ๆเออ
ได้
หรือหรือให้ผมแทงอะให้ผมแทงก็ได้พี่บอลไม่เป็นไรผมแทง
พี่บอลแบบ ไม่เอาไม่เอาพี่บอลผมว่าผมว่าพี่เนี่ยแหละเพียวสุดแล้วในทีมเนี้ย
ไม่ไม่ไม่แต่ถ้ามึงต้องสัญญากูก่อนนะถ้าสมมติว่ากูทำทำอย่างนี้ปุ๊บมึงจะต้องตัดกางเกง
ว่า
เดี๋ยวกูทำ warp เดี๋ยวกูทำ warp ให้เดี๋ยวกูทำ warp ให้เออ
ให้กูใหม่ อ่า อ่าโอเค แต่ถ้ามึงตายหมดกูเลิกเล่นเลยนะ เหี้ยกูต้องมานั่งเรืออย่างนี้อีกไอ้สัตว์
นั่งเรือไม่ได้แล้วรีซอสทำเรือไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
กูเมาเรือด้วยเนี่ย แม่ก็ลืมแวะเซเว่นก่อน จะได้ซื้อยาแก้เมาเรือไอ้สัตว์นานมากกี่นาทีเนี่ยไอ้เหี้ยนั่งเรือสิบห้านาทีแล้วสัตว์ ชีวิตกูจะต้องไปแท้งยุงให้พวกมึงเฮ้ยยุงมา
เฮ้ยยุงมา ไอ้เหี้ย
ยุง
อ้าว
เหรอ
อย่าให้มันเกิด
ใช่แหละกูไอ้สัตว์เย็ดแม่
ไอ้
แม่งอยู่บนเรือห้าคนกัดกูก่อน
ไอ้มันมาถึงที่เลย ไอ้โย
ไอ้เหี้ย มึง มึงจัดเวลาเดินเรือใหม่เลย
พี่แบงค์ไป
ไอ้เหี้ยเรือเรือจะพังเรือจะพัง
ไปที่เรือพี่ไปที่เรือ พี่ไปที่เรือพี่ไปที่เรือพี่ไปที่เรือเร็วพี่ไปที่เรือ
มันหายไปไหนอ่ะมันหายไปไหนแล้วอ่ะ
ไปที่เรือใหญ่ไปที่เรือใหญ่เร็วไปที่เรือใหญ่เร็ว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 
กำลัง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 
เฮ้ย ยุงยุงมันตามมาฆ่าผมไม่ผมลากไปแล้ว
เอออะไร
ชอบมากไปเก็บของตอนดึกตอนมียุงไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเพื่อน
เกิดมาไม่เคยกลัวยุงขนาดนี้ไอ้เหี้ย
มึงจะเอาไปบอลทิ้งลงน้ำเลย
เราต้องบัฟกวางเว้ย
ต้องทิ้งลงน้ำเลยมึง
เราต้องบัฟกวางแล้วเรารีบกินอาหารแล้วจกจุกศพแล้วเรารีบกินอาหาร
ไม่มีไม่มีอาหาร
ฮะไม่หมายถึงจุกศพก่อนแล้วกินอาหารไง
ชอบมาก
พี่ผมผมผมต้องไปละเดี๋ยวผมมาใหม่แป๊บหนึ่ง
โอเคโอเคไม่เป็นไร เตรียมตัวนะเตรียมตัวนะ
เตรียมตัว
สามสอง
ไอ้เทปเดี๋ยวกูตาย
ไป ไป
ไม่รอดกูดูละ
ของกูอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวผมชุกให้พี่ไปไปไป
โวยไอ้เหี้ยเทป กูตาย
ก็ปิ้นมาพี่ก็ปิ้นมาเดี๋ยวผมวิ่งก่อนเดี๋ยวผมวิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยของของหนักของหนัก เฮียอะไรเต็มไปหมดวะเนี่ย แล้วกูของทำไมกูหนักมากอะ
ก็บินตีเรือ
โอ้ย
สิบสาม
ได้ไหมได้ไหม
ผมได้ได้ได้ผมผมกินผมกิน stamina อยู่
กูไปละกูไปละกูไปละไปยาวเลยทีนี้
ไปก่อนไม่รอแล้วนะ
เฮียน่ากลัว
ไหนผมลองขับเรือดิ
เป็นเหี้ยอะไรวะมันแสบตามันโดนไฟ
ชิบหาย
มึงเหลือสองตัวสุดท้ายที่จะสร้างวาร์ปให้กู
ต้องต้อง warp อ่ะต้องต้องสร้าง warp อ่ะตอนนี้
ได้ได้ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพยายามเดี๋ยวผมพยายามหนีไปก่อน
เอ้ยกดเปิด map หน่อยโอ้โหโอ้โหยุงกัด แรงชี้เหี้ย
ผมว่าผมไคก่อนดีกว่า
พี่กำลังเข้าเข้าป่าไอ้นี่แล้วเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหจูก่อน
ถ้าพี่ตายก็ต้องกลับมาครับซอฟเฟลอะ
เข้ามายังเข้ามายังโอ้โหแม่งกัดแม่งกัดรัวเลย
ผมกำลังไปกำลังไป จะว่าผมจะบัฟกวางเพิ่มแล้วแป๊บนึงนะอ๋อยังอยู่ยังอยู่
โอเคโอ้ก็บินก็มาโอ้เข้าป่าธรรมดาแล้วว่ะ
ยุงอยู่ในป่าพี่
ผมผมล้อขอบอยู่พี่ผมล้อขอบอยู่กำลังตามไป
เฮียเสียงหมูป่าน่ากลัวใช่ไหม ตกใจหมด
พี่ครับพี่ครับไอ้ workbench รอเลยเดี๋ยวผมผมไปถึงผมตั้งไอ้นี่เลยตั้ง warp เลย
ได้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 ไอพี่ไอพี่เคลียร์
แล้วตั้งวามันใช้เวลานานปะ
ไม่นาน
ด่วนเลยหมอกูกับไอเทปพร้อมไปช่วยแล้ว
อ่ะแล้ว แล้วมันจำเป็นต้องไปตั้งข้างในลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่คือตรงนี้มันสร้างไม่ได้เว้ยโดนยุงกัดตายเอ้ยเหี้ยหมอบก่อนหมอบ
อ๋อ
หมอบ
ไปรอ stamina ป่ะไอสัตว์
ถ้าเข้าป่าเขียวมันเลิกตามแล้วถ้าป่าป่าเขียวมันเลิกตามแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยมาตายข้างป่าไอ้เหี้ย พี่พี่ไม้ไอ้ของสร้างอยู่ที่ศพผมอยู่ป่าเขียวเลยพี่พี่เดินมาเอา เดี๋ยวรอพี่ activate warp ปุ๊บผมเดิน เข้าเลย ซ้อมแล้วซ้อมผม
ไอเทป
ผมซ้อมผมซ้อมกิ้งรอแล้วซ้อมกิ้งรอไป
ไหนอาหารไม่มีไม่มีอาหาร
นั่นแหละ อ่าแบ่ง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 กันแบ่งกัน
Connect ละ connect ละ connect ละ